สวัสดีค่ะ ไอวรัมพรค่ะ พอทุกวันนี้เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ทั้งความเชื่อ เชื้อชาติ ศาสนา หรือแม้กระทั่งเพศ ถึงเวลาที่จะปลดปล่อยความเป็นตัวเอง และบอกกับสังคมไปว่า LET ME BE
เป็นแฟนกับผู้หญิง ความรู้สึกอะมันต่างกันมากกับตอนที่คบกับผู้ชาย
ชอบผู้หญิงในสิ่งที่ผู้ชายมีให้ไม่ได้ มันอ่อนโยนอะมันเป็นผู้หญิงใช่ไหมมีทรวดทรงมีอะไร
ผู้ชายไม่เชื่อ ผู้ชายบอกว่ามันไม่ใช่หรอกสับสนหรือเปล่า คือเราเป็นเพื่อนได้เป็นแบบเป็นได้ทุกอย่างยกเว้นแฟนกับผู้ชาย คือเราไม่ได้เกลียดผู้ชายหรือว่าเราไม่ได้กลัวผู้ชายนะ เราก็มีเพื่อนผู้ชายของเราปกติ แต่แค่เรามีแฟนเป็นผู้หญิงแค่นั้น
สวัสดีค่ะ อยู่กับ LET ME BE EP ที่ 4 นะคะ วันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญ 2 คน ขอต้อนรับคุณมิวกับคุณดาวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะดาวนะคะอายุ25ปีค่ะ
ค่ะ มิวนะคะ อายุ 25 ปีค่ะ
ทั้งสองคนอายุเท่ากัน ตอนนี้สถานะคือ
เป็นแฟนกัน
พูดเขินทันที พูดคำว่าแฟนแล้วเขินทันที สถานะคือชัดเจน เราเป็นแฟนกัน
ใช่
เราเป็นเลสเบี้ยน พูดถึงการค้นพบตัวเอง ใครเริ่มก่อนก็ได้
มิวเริ่มก่อนละกัน เพราะว่ามิวคบผู้ชายมาตลอดเลยเนาะ แบบตั้งแต่เด็กเลย เพราะว่าเราก็เข้าใจว่าผู้หญิงต้องแบบคู่กับผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วคือก็มีผู้ชายเข้ามาจีบตลอด แต่คือเหมือนตอนนั้นอะมันเด็กอะเราแค่ชอบที่เขาแบบทำนู่นทำนี่ให้เราอะไรอย่างเงี้ย ก็คบไปจนไปถึงแบบม.ปลายเลยนะ ก็ยังคบผู้ชายอยู่แต่แบบเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเขาอะอินกับเรามากๆ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันคือเราไม่อินกับเขาขนาดนั้นอะ
อืม
คือเหมือนเราชอบนะที่เขาทำแบบเรื่องดีๆให้เราอะไรเงี้ย แต่เราไม่เคยรู้สึกเรารักคนนี้เราเป็นห่วงเราอะไรมากมาย แต่เรากลับรู้สึกแบบเนี้ยกับผู้หญิงที่เราไม่ได้แม้แต่จะคบด้วยอะ มองคนเนี้ยแล้วแบบเฮ้ยคนนี้น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เรายังไม่รู้จักด้วยนะ
อืม
แต่เราอยากรู้จักเขาทั้งๆที่เราคบผู้ชายอยู่
อ่า
มันก็เลยเหมือนเป็นจุดแบบเริ่มต้นที่แบบเฮ้ยกูรู้สึกอะไรของกูวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนนั้นรู้จักคำว่าเลสเบี้ยนไหม
แล้วก็ ไม่รู้จัก รู้สึกสมัยก่อนจะเป็นแบบทอมดี้นะ จะมีแค่ทอมกับดี้แบบว่าผู้หญิงคบผู้หญิงอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบกูก็ไม่ได้อยากเป็นผู้ชาย กูไม่ได้อยากแบบตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ย กูยังเป็นผู้หญิง แต่ว่าแค่ชอบคนเนี้ย คนนี้น่ารักอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบอึดอัด เฮ้ย กูจะทำยังไงดีวะ กูก็ยังคบกับเหมือนมีบ่วง เหมือนมีบ่วงบ่วงนึงกับผู้ชายคือแบบเขาดีกับเรามากเราไม่รู้จะแบบไปยังไงต่อกับคนที่เรารู้สึกดีด้วยอะ
เออ อืม
จนเรามีโอกาสได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นจริงๆขึ้นมาเพราะว่าเหมือนเพื่อนอะรู้จัก
อืม
และทีเนี้ยเหมือนเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นทั้งๆที่เราไม่ได้แบบมาคบกันนะเหมือนเราแค่ชอบได้เจอได้คุยอะไรอย่างเงี้ยจนสุดท้ายแล้วแบบเราอึดอัดไม่ไหวแล้วเราคิดมาดีแล้วเราก็เลยไปบอกกับแฟนเราอะเลิกกันไหมเราชอบผู้หญิงคือตอนนั้นเขาเป็นรุ่นพี่
อืม
เราไปบอกเขาเลยว่าแบบหนูชอบผู้หญิง <chuckles> หนูว่าหนูชอบผู้หญิงว่ะอะไรเงี้ยผู้ชายก็แบบช็อก ไม่เชื่อเว้ยผู้ชายไม่เชื่อผู้ชายบอกว่ามันไม่ใช่หรอกสับสนหรือเปล่า แบบแน่ใจแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็คิดว่าเราแบบทีเล่นทีจริงเราก็ยังยืนยันคำเดิมว่าแบบหนูชอบผู้หญิงพี่หนูไม่อยากให้มันแบบ ไปยาวมากกว่านี้คือเหมือนเราอะในใจเรารู้สึกว่าแบบวันนึงเราจะต้องเลิกกับคนคนนี้แน่ๆเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกแบบว่าลึกซึ้งกับเขาขนาดนั้น
อืม
เราก็ไม่อยากโกหกตัวเองเราไม่อยากหลอกเขา
อืม
เราอยากจบให้มันเร็วที่สุดเราก็ยังยืนยันคำเดิมนั่นแหละเหมือนเราตั้งใจว่าแบบกูเลิกแน่ๆวันเนี้ย
อืม
<chuckles> เหมือนเขาก็ไม่เชื่อแหละแต่พอเรายังยืนยันว่าจะเป็นอย่างนั้นเขาก็แบบโอเค และทีเนี้ยก็ได้มาคุยกับผู้หญิงได้มามีแฟนคนแรกที่เป็นผู้หญิงแบบจริงจังที่ได้คบกันเป็นแฟนอะ ก็คือตอนปีหนึ่งเนี่ยแหละก็คือเราเลยรู้สึกว่าแบบ มันชัดเจนมากๆเพราะว่าเราได้ลองแบบเป็นแฟนกับผู้หญิงความรู้สึกอะมันต่างกันมากกับตอนที่คบกับผู้ชายเราไม่เคยรู้สึกแบบนี้ไม่เคยรู้สึกดีๆแบบนี้เลยแบบว่าเหมือนเรารู้สึกรักคนคนนี้ มากๆเหมือนเรารักแม่แต่เราไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับผู้ชายใช่เราชอบความเป็นผู้หญิงแล้วเราก็มีความเป็นผู้หญิงเราไม่ได้อยากจะเป็นอย่างงู้นเราไม่ได้อยากจะเป็นอย่างนี้เราอยากจะเป็นเรา
อืม
เราชอบในความสวยงามเราชอบความอ่อนโยนของผู้หญิง
อืมแล้วคุณดาวล่ะ
ไม่มีใครมาจีบเลย ไม่มีผู้ชายเข้ามาด้วย แล้วอยู่ดีๆเป็นเลสเบี้ยนได้ไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
คือมันเริ่มจาก เป็นเด็กบ้านนอกเงี้ยเนาะ เข้ามาเรียนโรงเรียนในเมืองปุ๊บ เสร็จแล้วก็เจอรุ่นพี่ที่ เฮ้ยเขาเป็นผู้หญิงนะ แต่โหเขาตีกลองชุดว่ะ อย่างเท่
อืม
โอ้ยโคตรเท่ ก็เลยรู้สึกว่า ชอบปลื้มรุ่นพี่คนนี้มาตลอด แล้วก็เริ่มกลายเป็นว่า
อืม
เราชอบในความเป็นผู้หญิง
อืม
แมนๆห้าวๆ มีความรู้สึกเหมือนแบบ เขาสามารถดูแล คนอื่นได้ คนรอบข้างของเขาอย่างเงี้ย คือเขาเหมือนเป็นผู้หญิงใน
อืม
position ผู้ชายอะ แต่เขาไม่ใช่ทอมนะ
เออเออ
ประมาณนั้น แต่อันนั้นคือความคิดในวัยเด็กที่คิดว่าเฮ้ยเราชอบผู้หญิงที่เป็นผู้ชายให้เราได้ เอาตัวเองมาแทนเป็นผู้ชายให้เราได้
ตอนนั้นเรารู้จักคำว่าทอมดี้ไหม
รู้จั
แล้วเราคิดว่าเราเป็นดี้หรือเป็นทอมไหม
ก เคยคิดแต่ มันไม่ใช่อ่ะคือเราไม่ได้อยากเป็นทอมแล้วก็ไม่ได้อยากเป็นดี้แต่ตอนนั้นอ่ะคือเหมือนเราใกล้เคียงคำว่าดี้มากเพราะว่าเราชอบผู้หญิงไงตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันมีคำว่าเลสเบี้ยนไหมตอนเด็กๆอะรู้แค่ว่ามีทอมกับดี้แค่นั้นก็เลยค่อนข้างสับสนเหมือนกันนะว่าสรุปเป็นอะไรก็ไม่สนใจดีกว่าเลือกที่จะไปตามความรู้สึกตัวเองดีกว่าคือจะเป็นอะไรอย่ามามีชื่อเรียกฉันเลยอะไรอย่างเงี้ยเริ่มรู้สึกว่าชอบผู้หญิงในสิ่งที่ผู้ชายมีให้ไม่ได้มันอ่อนโยนอ่ะมันเป็นผู้หญิงใช่ไหมมีสวดทรงมีอะไรต่างๆที่มันดูแบบ
อืม อืม อืมอืมอืม คือเหมือนเป็นเรื่องแบบ sex appeal ที่เขามีใช่ปะแรงดึงดูดทางเพศอ่ะ
ใช่ใช่คือประมาณว่าเขาอ่ะก็สามารถดูแลเราได้
โอเค อืม
แต่ตอนนั้นอ่ะมันเป็นความคิดตอนเด็กตอนนี้มันไม่ใช่ละคือเราไม่ต้องการให้ใครมาดูแลเราแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
เราดูแลตัวเองได้แทนที่เราจะเอาคนใครสักคนมาดูแลเราอย่างเงี้ยเราดูแลกันและกันดีกว่าไหม
อืม
คือเราจะไม่มีคำว่าช้างเท้าหน้าหรือช้างเท้าหลังเรามีช้างเท้าข้างซ้ายกับเท้าข้างขวาแล้วเดินไปด้วยกันได้ไหม
อันนี้คือเป็นมุมมองของเราหลังจากที่แบบเราได้คบกับผู้หญิงจริงๆใช่ไหมคะเรารู้สึกว่ามันเท่ากัน
ใช่ ใช่
อืม ที่ฟังคุณมิวเล่าว่าเออตอนไปบอกแฟนที่เป็นผู้ชายอะว่าพี่หนูชอบผู้หญิงแล้วเขาถามกลับมาว่าเฮ้ยไม่ใช่หรอกสับสนเปล่า
อืม
คำนี้ได้ยินบ่อยมากสำหรับคนที่เปิดตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นเลสเบี้ยนนะหรือแม้กระทั่งว่าเป็นไบเซ็กชวลนะหรือแม้กระทั่งว่าเป็นเพศอื่นๆก็ตามมันจะตามมาด้วยคำถามนี้ว่าเฮ้ยไม่ใช่มั้งสับสนเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแล้วเราอะ
อืม อืม อืม
สับสนไหมตามที่เขาพูดหรือเปล่า
ณตอนนั้น ก็คิดนะว่าสับสนเพราะว่าด้วยความที่เราไม่เค
อืม
ยจริงจังกับผู้หญิงแต่แค่เราอะมีความรู้สึกแล้วเราอยากจะแบบเหมือนก้าวข้ามไปแบบให้มันชัดเจนแล้วเราก็อยากจะไปลองในทางที่เราแบบรู้สึก
อืม ตอนเนี้ย
เออแต่ตอนเนี้ยคือชัดมากๆแล้วเพราะว่า มันก็ชัดตั้งแต่แบบเราบอกเลิกผู้ชายคนนั้นแหละ
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยคุยหรือว่าไม่เคยคบกับผู้ชายอีกเลย เพราะเหมือนเราชัดแล้วว่าเราแบบ ชอบผู้หญิง คือเราเป็นเพื่อนได้เป็นแบบเป็นได้ทุกอย่างยกเว้นแฟนกับผู้ชาย
อืม
คือเราไม่ได้เกลียดผู้ชายหรือว่าเราไม่ได้กลัวผู้ชายนะ เราก็มีเพื่อนผู้ชายของเราปกติแต่แค่เรามีแฟนเป็นผู้หญิงแค่นั้น
ถ้าตอนเนี้ยยังมีคนมาถามคำถามนี้กับเราอีกเราคิดว่าเราจะตอบกลับไปว่าไงคือเมื่อกี้เราตอบ ถ้าเราย้อนกลับไปตอนนั้นเออฉันอาจจะสับสน ถ้าวันนี้เรายังได้รับคำถามนี้อีกในวันที่เรามั่นใจแล้วคิดว่า เราจะตอบกับคนที่เขาแบบถามเราว่าสับสนหรือเปล่ายังไงดี
พอมาถึงปัจจุบันมันหลายปีแล้วเนาะที่เราชัดเจนมาแบบตลอด
อืมอืม
เราก็ตอบได้ ตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ยที่เราเลือกมาแล้วอะว่าแบบเรามั่นใจเราชัดเจนเราอยู่ตรงนี้แล้วเรามีความสุขดีเราไม่ได้รู้สึกเสียดายหรือว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันขาดอะไรไปเรารู้สึกว่าโอเคทางที่เราเลือกอะการที่เราเลือกผู้หญิงเนี้ยมันคือเหมือนมาเติมเต็มให้เราละ
อืม
เราไม่ได้รู้สึกขาดอะไรละ
คำว่าสับสนมันก็จะไปอาจจะโยงไปได้ถึงเหตุผลต่างๆนานาที่คนอื่นยกขึ้นมา support ว่านี่แหละคือการสับสนอย่างเช่นจากสิ่งที่เรา list มาในวันนี้ว่าคำพูดที่เลสเบี้ยนเคยได้เจอเนี่ยมีอะไรบ้าง เนี่ยเลสเบี้ยนเนี่ยมันเกิดจากผู้หญิงที่ผู้ชายเขาไม่เอาหรือไม่ก็ไปจีบผู้ชายไม่ติดก็เลยต้องมาคบกันเอง
คือมันเหมือนถ้าเทียบเปรียบเทียบกับพวกน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำหอมที่เขาเป็นน้ำหอมผู้ชายอย่างเงี้ย เคยมีคนบอกไว้ว่าอันนี้คือการเปรียบเทียบนะอาจจะไม่ใช่แฟกต์อาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริง เคยมีคนบอกว่าน้ำหอมผู้ชายเนี่ยมีไว้เพื่อให้ผู้หญิงมาติดให้ผู้หญิงมาชอบ
อืม
ส่วนน้ำหอมผู้หญิงก็มีไว้ให้เพื่อผู้ชายมาชอบแบบเอ้ยเดินผ่านแล้วเหลียวหลังมาเลยอะไรอย่างงี้
อืม
แต่พอเป็นเราอะ เหมือนเคมีในตัวเรามันบอกว่าเฮ้ยเราเกลียดน้ำหอมผู้ชายว่ะเราไม่ชอบมันฉุนมันเหม็น
อืม
แต่พอเป็นน้ำหอมกลิ่นผู้หญิงอย่างเงี้ย คือเทียบเหมือนกับฟีโรโมนอะไรประมาณนั้นนะคะ
เออเออฟีโรโมน
คือเราชอบอะเราชอบกลิ่นเนี้ยเราชอบผู้หญิงคือมันชอบขึ้นมาจากอาจจะเป็นเคมีในสมองเราเลยก็ได้มันไม่ได้สับสนเลยอะเป็นอย่างนั้นโดยธรรมชาติ
อืม ถ้าฟีโรโมนของผู้ชายใช้ไม่ได้ผลกับเรา งั้นหมายความว่าถึงผู้ชายมาจีบ ฉันก็ยังคงเป็นเลสเบี้ยนอยู่ดี
ใช่ต่อให้ผู้ชายจะเป็นพ่อพระดีเลิศอาจจะรวยล้นฟ้าก็ไม่มีผล คือแค่เขาเป็นผู้ชายมีเพศสภาพเป็นผู้ชายก็คะแนนเขาติดลบแล้วอะ
อืมในการเลือกคู่ของเราคือมันไม่ใช่อยู่แล้ว
ใช่มันไม่ได้เลยใช่
อืมมันก็ยังคงมีคนโยงไปยึดติดอยู่กับผู้ชายอยู่อะเนาะว่าเหตุผลของการเลือกเป็นเพศนี้เป็นเพศนี้ปัจจัยทั้งหลายมันจะต้องมาจากผู้ชายเสมอซึ่งจริงๆมันก็อาจจะไม่ใช่เสมอไป
คือตลอดเวลาที่คบกับผู้หญิงมาเนี่ยตั้งแต่มหาลัยคือก็มีผู้ชายเข้ามาจีบ เข้ามาแบบพูดคุยอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแต่เราจะบอกเขาเลยว่าเราชอบผู้หญิงนะคือร้อยทั้งร้อยผู้ชายจะไม่เชื่อ
เออไม่เชื่อเหรอ
คือผู้ชายจะคิดว่าเราปฏิเสธเขาแบบว่าไม่อยากจะคุยหรือว่าอะไรก็เลยแบบ ไม่จริงอะที่แบบผู้ชายไม่เอาแล้วมาคบผู้หญิงเพราะในความรู้สึกเรา เราคบผู้หญิงเพราะว่าเราชอบเราไม่ได้แค่เราไม่ชอบผู้ชายในสถานะแฟนแค่นั้นเองผู้ชายบางคนก็อยากรู้ต่อนะว่าแบบแล้วอย่างเงี้ยเราชอบผู้หญิงแล้วเราเกลียดผู้ชายไหม
อืม
เราเกลียดผู้ชายที่แบบมาจีบเราไหมหรือว่าเกลียดผู้ชายบนโลกใบนี้ไหม คนที่เป็นแบบเลสเบี้ยนหรือว่าแบบอย่างเราอย่างเงี้ยรู้สึกกับผู้ชายยังไง ผู้ชายฟังได้เราไม่ได้รู้สึกรำคาญหรือว่าอะไรแล้วก็พูดดีๆด้วย
ทุกอย่างก็ปกติสุขดี
ใช่คือซึ่งผู้ชายเขาก็อ๋อโอเคเข้าใจกันก็เป็นเพื่อนกัน
เวลาเราเลือกที่จะคบกับผู้หญิงหรือว่าการที่เรามีแฟนเป็นเพศอื่นที่ไม่ใช่ผู้ชายแล้วผู้ชายยกคำนี้มาบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวมันก็หายมันแค่สับสนเดี๋ยวเจอเอ็นอุ่นๆไปมันก็หายแล้วอะไรประมาณเนี้ยเราได้ยินคำนี้มาบ่อยเราเกิดมาทุกวันนี้เราอายุ24เราได้ยินคำว่านิ้วเย็นๆหรือจะสู้เอ็นอุ่นๆมาตั้งแต่อายุ13
มันเป็นเหมือนคำพูดเล่นกันของพวกผู้ชายเด็กผู้ชายอย่างเงี้ยนะ
เปลี่ยนทอมให้เป็นเธอ
อืม
คือเอาจริงๆเจตนามันค่อนข้างชัดเจน อยู่ในคำพวกนั้นเราอยากฟังความรู้สึกของเลสเบี้ยนบ้างเลสเบี้ยนในวัย25เราอยู่กับคำนี้มากี่ปี
ก็เหยียดแหละเหยียด เน้นเรื่องอายุจังเลยนะ
คือ
<laughs>
ที่บอกว่าในวัย25เพราะว่าเราไม่ใช่เด็ก14 แล้ว
อืม
เราชัวร์ของตัวเองมาประมาณหนึ่งโอเคในวันที่เรา15เราอาจจะยังสับสนผู้ชายมาถามสับสนหรือเปล่าเรายังแบบเออว่ะสับสนไหมวะ
อืม
คือมันมีแกปช่วงอายุถ้าเราพูดในวัยที่25เราคิดว่า วันเนี้ย เรารู้สึกกับคำพวกนี้ยังไงบ้างในฐานะที่เราเป็นเลสเบี้ยน
คือมาพูดแล้วก็ไปคือทิ้งระเบิดไว้ให้เราเก็บไปคิดเก็บไปรู้สึก เหมือนมันชินน่ะมันโดนจนชินแล้วเรารู้สึกว่า มัน educate ไม่ได้อะเขาเป็นอย่างนั้นน่ะ เขาก็มาแล้วเราก็ treat เขาให้เหมือนเป็น เหมือนอีเมลที่เข้ามาใน junk mail
เมลขยะ
คือ เป็นเมลขยะ
ขยะ
คือให้เป็นขยะชิ้นหนึ่งไปเลยผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงด้วยกันมันมีอะไรมากกว่านั้นน่ะ คือถ้าเป็นเรื่องเซ็กส์เนี่ยมันใครๆก็มีได้ใครๆก็มีความสุขได้ จากตัวเองยังได้เลย
ถูก
แต่ถ้าจะให้มาเรามันมีความสุขเพราะว่าเอ็นเหรอมันบางทีมันไม่ใช่อ่ะไม่ได้อยากจะมีเพศสัมพันธ์อยากจะมีเซ็กส์ตลอดเวลาไม่ได้มีอารมณ์กับผู้ชายด้วยซ้ำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทุกอย่างเนาะ เพราะฉะนั้นคำพูดพวกเนี้ยมันเป็นแค่เสี้ยวมันเป็นแค่เศษ
เป็นส่วนที่เล็กมากๆของการพูดถึงความสัมพันธ์เนาะ
คือเหมือนกับว่าถ้าสมมติให้เราไปคบผู้ชายจริงๆอ่ะ
อืม
บางครอบครัวอาจจะแบบเฮ้ยผู้ชายต้องมีหน้าที่เลี้ยงผู้หญิง ต้องหาเงินเข้าบ้านผู้หญิงมีหน้าที่เลี้ยงลูกเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ละสังคมสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเราเป็นผู้หญิงเราก็ออกไปทำงานนอกบ้านได้เราหาเงินเข้าบ้านได้แล้วผู้ชายบางคนน่ะอาจจะไม่ได้อยากเป็นหัวหน้าครอบครัวป่ะ
อืม อืมอืม
ด้วยสังคมปิตาธิปไตยใช่ไหม่
ด้วย ใช
ใช่คือผู้ชายบางคนอาจจะแค่อยากอยู่บ้านเลี้ยงลูกอะแล้วโดนเพื่อนจัดแล้วว่าแบบโอ๊ยมึงกลัวเมียเหรออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างไม่แฟร์กับผู้ชายด้วยสังคมปิดตาเนาะ
อืม
มันกดทั้งผู้หญิง แล้วบางทีก็กดผู้ชายด้วยมันทำให้ผู้ชายบางคนก็ ไม่สามารถที่จะร้องไห้ในที่สาธารณะได้อย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราไปเป็นแฟนกันกับผู้ชายอย่างเงี้ย แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเขาแบบ รู้สึกเฟลอะ เราเฟลแทนเขาแล้วเราก็เฟลกับตัวเราเองด้วยว่าอุ๊ยบางทีถ้าเกิดสังคมมันกดกัน ตัดปัญหานี้ไปเลยไหมแบบว่า อยู่กับคนที่มันเท่ากันดีกว่าอยู่กับคนที่ไม่มีใครเป็นผู้นำอะเราไม่ได้ต้องการที่จะเป็นผู้นำเราไม่ได้ต้องการที่จะให้ใครมานำคือแค่
อืม
เราดูแลกันและกันในสถานะที่เท่ากันมันก็เหมือนตัดปัญหาตรงนี้ออกไปเลยอะ
เหมือนใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกดดันกันเองด้วยแบบสบายๆมากกว่าเราไม่ต้องมาห่วงว่าเอ้ยถ้าเราเป็นแบบเนี้ย
อืม
หรือว่าเขาเป็นแบบเนี้ยสังคมจะมองเขายังไงหรือว่าเขาจะดูไม่ดีไหมหรืออะไรเรามีสิทธิ์ที่จะทำนู่นทำนี่คือเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเราก็เท่ากัน
อืม เราแลกบทบาทกันได้ ใครจะไปทำงานก็ได้ ใครจะยังไงก็ได้ คือเราอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดปิตาธิปไตย สถานที่นี้ไม่มีความชายเป็นใหญ่อยู่แล้วมันสบายใจ
ใช
ใช่แต่เอาจริงๆนะที่เราเคยคบทอมมา
่
ทอมก็เคยเป็นแบบนี้
มีความปิดตาอยู่ในนั้น
มีความปิดตาอยู่ในความเป็นเขาอะ
อืม
ในความเป็นตัวเขาอันนี้คือไม่ได้บอกว่าทอมทุกคนเป็น แต่ที่เคยคบมามันเป็นอย่างนี้อาจจะด้วยเพราะว่าเขาอายุมากก็ได้
อืม
อาจจะไม่ใช่ปิดตาก็ได้อาจจะเป็นสังคม แก็บของอายุมากกว่า
อืม ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าเฮ้ยไอ้เรื่องของการที่เราไม่ถูกใจหรือว่าการที่เราไม่โอเคกับพฤติกรรมบางอย่างมันไม่ได้เกิดเฉพาะในผู้ชายเนาะไอ้พฤติกรรมที่ไม่ดีมันไม่ได้มาจากเครื่องเพศใช้อย่างนี้ดีกว่ามันมาจากสิ่งที่หล่อหลอมคนคนนั้นมาผู้หญิงไม่ดีแล้วก็เคยเจอ
ใช่
อืม
ใช่
คือจะไม่บอกไม่พูดว่าเราเป็นเลสเบี้ยนเพราะว่าเราเจอผู้ชายแบบนี้มันไม่จริงเสมอไป ผู้หญิงก็เหี้ยได้เหมือนกัน ผู้ชายก็เหี้ยได้ ทุกคนเหี้ยได้
เราไม่ได้เป็นเลสเบี้ยนเพราะว่าเรารู้สึกว่าผู้ชายแม่งเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้หลายคนผู้ชายหลายคนนะเข้าใจผิดมันเลยมีคำถามของคุณวิวไงว่าเกลียดผู้ชายไหมชอบผู้หญิงแล้วเกลียดผู้ชายไหมอะไรเงี้ย
อืม ใช่ คือเราไม่ได้เกลียดผู้ชาย เราแค่ชอบผู้หญิง
จริงๆถ้าทุกคนฟังประโยคนี้แล้วเคลียร์มันไม่มีอะไรที่ต้องพูดต่อเลยนะพอดแคสต์วันนี้จะไม่เกิดขึ้นค่ะถ้าสมมุติว่าพอดแคสต์วันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าสมมุติว่าทุกคนฟังประโยคเมื่อกี้แล้วอ๋อโอเคเราไม่ได้เกลียดผู้ชายเราแค่ชอบผู้หญิงจบกลับบ้านนอน
อืม
<laughs>
มันก็จะยังมีแบบว่าโหยเสียดายของ
อืม <chuckles>
มีคนมาเสียดายของเราที่เราเป็นเลสเบี้ยน
จะมาเสียดายเหรอคะ อืม ไม่ต้องเสียดายหรอกค่ะ
กุมขมับก่อนหนึ่งแมตช์เสียดายอะไรเราเองยังไม่เสียดายเลย
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ <laughs> อืม ไม่ต้องมาเสียดาย ไม่ได้เสียหาย ไม่ได้พังอะไร ดีเสียด้วยครับ <chuckles> ดีเสียด้วยซ้ำ <chuckles>
คือเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วอะทุกคนที่ไม่ใช่เพศหญิงที่ชอบชายหรือว่าชายที่ชอบหญิงเนี่ยเขา ค่อนข้างที่จะไม่ได้มีปัญหากับตัวตนเขานะแต่ด้วยสังคมตั้งคำถามตั้งนู่นตั้งนี่ว่าแบบอย่างนั้นอย่างนี้กับเขามันเลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วเขามีปัญหาหรือเปล่าที่เขาเป็นแบบเนี้ยมันไม่ควรจะต้องมานั่งเรียกกันว่าเธอเป็นทอมเธอเป็นดี้เธอเป็นกระเทยเธอเป็นเลสเบี้ยนแค่มองว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่แบบเหมือนรักกับคนคนหนึ่งแค่นั้นมันก็จบแล้วไหมอะมันเลยกลายเป็นว่าเหมือนสังคมอะหล่อหลอมให้เพศหลากหลายตรงเนี้ยแตกต่างไปเองซึ่งจริงๆแล้วเขาก็คือคนธรรมดาที่ไม่ได้แตกต่างจากอะไรทั่วไปเลย เราคิดว่ามันเป็นแบบนั้นมากกว่า
เหมือนเท่าที่เราฟังมาทั้งหมดอะเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าไม่ว่าจะเป็นการพูดว่า นิ้วเย็นๆเอ็นอุ่นๆหรือพูดคำว่าเปลี่ยนทอมให้เป็นเธอหรือการพูดคำว่าเสียดายของ
อืม
มันดูลดทอนคุณค่าการตัดสินใจของคนคนนึงเหมือนกันไปดูถูกรสนิยมหรือไปดูถูกทางเลือกเขามากเกินไปแม้แต่กระทั่งคำว่าเสียดายของเหมือนของสิ่งนี้ไม่ได้อยู่ในที่ที่ถูกต้องทั้งที่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ของอะความเป็นเลสเบี้ยนหรือว่าความเป็นเพศหลากหลายต่างๆมันก็มาจากสิ่งต่างๆที่เหมือนหล่อหลอมอะให้เรามีรสนิยมแบบนี้ก็คิดว่าทุกคนน่าจะตกตะกอนความคิดอะไรบางอย่างแล้วก็เข้าใจคำว่าเลสเบี้ยนมากขึ้นหวังว่า
อืม
เสียง เล็กๆของเราจะแบบส่งต่อไปได้กว้างขึ้นแล้วก็ทำให้ทุกคนเข้าใจความหลากหลายทางเพศมากขึ้นขอบคุณคุณมิวกับคุณดาวมากนะคะ
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
ก็น่าจะเต็มอิ่มกันเต็มที่แล้วยังไงเดี๋ยววันนี้ก็จบลงแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับ Let Me Be EP ที่4 Lesbian พบกันใน EP หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ